สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการพุธเช้าข่าวสพฐวันนี้ผมอยู่ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติศรีร่มเย็นณวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย กับโครงการพัฒนาจิต สติรู้ตัวปัญญารู้คิด สำหรับผู้บริหารรุ่นที่ 1 ซึ่งในวันนี้มีผู้บริหารจากส่วนกลางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาทั่วประเทศ มาอบรมปฏิบัติการในครั้งนี้ เราไปติดตามรับชมเรื่องราวดีๆ เหล่านี้พร้อมๆ กันเลยครับ
ค่ะสำหรับโครงการพัฒนาจิตนะคะ สติรู้ตัวปัญญารู้คิดเป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารสพฐโดยเฉพาะท่านเลขาธิการอัมพรพินาสานะคะท่านเล็งเห็นความสำคัญในการที่จะต้องเติมสภาวะทางจิตใจของพวกเราทุกคนที่เป็นผู้บริหารนะคะที่จะต้องดูแลนักเรียนเพื่อให้จิตใจนั้นเข้มแข็งอยู่ภายใต้สภาวะที่เราบอกว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิด -19 แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเติมพลังให้กับคนทุกคนที่จะต้องดูแลนักเรียนด้วยความรู้สึกที่เพียบพร้อมไปด้วยทั้งเรื่องของ กำลังกายกำลังใจและที่สำคัญวันนี้นะคะที่ได้มาอยู่ที่การรวมคนของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในลักษณะของการเพิ่มพลังงานให้กับจิตใจตรงนี้อยู่ที่บอกว่าสติรู้ตัวนั่นหมายความว่ารู้เท่าทันสิ่งที่จะได้เจอแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้เกิดปัญญาที่จะทำให้เกิดการรู้คิดแล้วก็เติมสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็จากที่ตัวดิฉันเองนะคะได้มีโอกาสมาร่วมดำเนินการจุดนี้เนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญเลยว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ต้องเฝ้ามองจิตเพื่อที่จะทำให้จิตตรงนี้เข้มแข็งแล้วเกิดสติเมื่อสติมีปัญญาเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำจะต้องทำด้วยความใส่ใจแล้วนอกจากความใส่ใจที่เกิดขึ้นแล้วยังเป็นผลทำให้เราสามารถที่จะทำเพื่อทุกๆคนและทุกๆงานได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะวันนี้จึงเชื่อว่าทุกท่านที่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผอ.เขตพื้นที่การศึกษา ทั้งหมดนะคะประมาณ 10 ท่าน แล้วก็มีทั้งรองผอ.เขต 18 ท่านผอ.โรงเรียนนะคะ 41 ท่าน แล้วก็ยังมีผอ.ส่วนกลางด้วยที่เป็นทั้งผอ.สำนักผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสพฐ.ส่วนกลาง และตัวฉันเองก็เช่นกันค่ะ รวมทั้งเขตพื้นที่การศึกษาที่อำนวยความสะดวก และพร้อมที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์สิ่งหนึ่งคือพลังจิตที่เข้มแข็งเพื่อจะก่อให้เกิดงานที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพนะคะ จึงบอกได้เลยว่าจากที่เราผ่านมาเราเห็นเลยว่าโครงการนี้ซึ่งอบรมผู้บริหารรุ่นที่ 1 จะพบเลยว่าจากเดิมตั้งเป้าหมายไว้ 80 คน แต่มีผู้สมัครสนใจในการที่จะทำให้ตัวเองมีพลังในการทำงานเพื่อนักเรียนเพื่อชุมชน เพื่อผู้ปกครอง แล้วก็ขอทุกๆคนในสังคมมีตั้ง 400 กว่าคนนะคะ เราคาดว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะทำให้ทุกๆคนนำไปขยายผล และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดำเนินการและทำงานของสพฐ.ต่อไปค่ะ
การปฏิบัติครั้งนี้นะครับ เราไม่ได้ บังคับ เพราะทุกคนเองมีความสมัครใจถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ ในการปฏิบัติมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจที่จะยอมรับ และก็น้อมปฏิบัติในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เพื่อที่จะนำไปสู่ผู้อื่น อันนี้สิ่งที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์ของเราเองเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตามโครงการพัฒนาจิตสติรู้ตัว นะครับปัญญารู้คิดสำหรับผู้บริหารรุ่นที่ 1 ของสพฐเนี่ยครับเราเองก็รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จครับจากแบบประเมินต่างๆ ทุกคนเองมีความตั้งใจสูงมาก และสิ่งหนึ่งที่เราเองบอกเลยครับว่าวันนี้มีแต่ความสุขครับ มีแต่รอยยิ้ม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับหนึ่งเราไม่ได้ยิ้มด้วยกิริยาอาการอย่างเดียว เรายิ้มด้วยหนึ่งก็คือจิตใจยิ้มครับสองสายตายิ้มครับสามหน้าตายิ้มครับสี่แล้วก็ทำให้โลกเรายิ้ม เพราะคนที่อยู่ใกล้ก็จะมีแต่ความสุข สิ่งนี้แหละครับที่เราประทับใจและโอกาสต่อๆไป เราคิดว่าทุกคนเองก็อยากมาปฏิบัติกับเรา ตามที่ท่านรองเลขาธิการได้กล่าวว่ามี 400 กว่าคนที่สมัครมาด้วยความสมัครใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองท่านเลขาธิการเองท่านก็กรุณาว่าให้มีการพัฒนาและก็มีการอบรมรุ่นต่อๆไป ตามความต้องการของผู้ที่ต้องการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสายบริหารหรือสายบุคลากรต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อจะนำไปสู่กับผู้เรียนที่จะเป็นอนาคตของชาติ นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ทุกท่านครับ ถ้าได้ท่านได้มีความ ประสงค์ที่จะเพิ่มเติมหรือมีโอกาส เราได้จะแจ้งข่าวดีไปยังท่านเพื่อให้ท่านได้สมัครเข้ามารับการอบรมพัฒนาตัวเอง และพัฒนาผู้อื่น ตลอดจนพัฒนาประเทศชาติครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางสพฐ.นะครับที่ให้โอกาสให้กับผู้บริหารได้เข้ามาพัฒนาจิต เพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้มีสตินะครับอยู่กับตัวตื่นรู้ในการที่จะเอาไปเป็นหลักคิดหลักในการทำงาน หลักในการพัฒนาความก้าวหน้าในอาชีพการงานและก็อาชีพของส่วนตัว ซึ่งถือว่าการดำเนินการในโครงการนี้นะครับทางสพฐ.ได้ให้ความสำคัญ ขณะเดียวกันผู้บริหารที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้ ก็จะนำเอาแนวคิดแนวทางนะครับไปขยายผลให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผมเชื่อมั่นว่าการดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้มีสติอยู่กับตัว เกิดความเบา เกิดความโปร่งครับโล่ง และก็ทำให้การทำงานเราประสบความสำเร็จ และมีประสิทธิภาพในอนาคตต่อไป สิ่งที่ผมเองนะครับมีความตั้งใจจะนำไปขยายผลก็คือ จะจัดให้มีโครงการให้กับผู้บริหาร และผู้อำนวยการกลุ่มนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดทั้งให้โอกาสกับข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่มีความสมัครใจนะครับ เข้าร่วมโครงการนะครับ ให้มีการอบรมพัฒนาจิตในโอกาสต่อไปครับ ดังนั้นสิ่งที่เราคิดก็มีความสุข ยิ่งเราได้ปฏิบัติก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ พุทธศาสนาจะเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ ไม่ใช่เรื่องงมงายอีกต่อไป และอยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาเรียนรู้พระธรรมที่เป็นจริง และก็สามารถสัมผัสได้นะคะที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะสำหรับโครงการที่หลังจากอบรมแล้วก็ตัวดิฉันเองจะกลับไปพัฒนาโรงเรียน พัฒนาบุคลากรแล้วก็พัฒนาเยาวชน อยากจะให้เด็กๆทุกคนค่ะเริ่มที่จะรู้จิตใจของตนเองก่อน ให้พัฒนาจิตใจของตนเองก่อน จากนั้นนะคะจึงจะสามารถที่จะมีสติในการที่เขาจะรู้ว่าแต่ละวันเขาจะทำหน้าที่อะไรสำหรับการเป็นนักเรียนที่ดี จากนั้นเขาก็จะเกิดปัญญาในการที่จะทำสิ่งต่างๆ และสำหรับโรงเรียนวัดลิ้นทองเอง เราเป็นโรงเรียนที่มีนวัตกรรมทางการเกษตร เราทำอุทยานการเรียนรู้โคกหนองนาบ้านลูกพ่อรอเก้าช่วยสานฝันให้กับเด็กๆ ได้เป็นเกษตรกรที่มีสติ มีปัญญา และสามารถที่จะนำความคิดต่างๆ ไปช่วยพัฒนาตนเองให้รอดพ้นจากอบายมุขทั้งปวงค่ะ